สวัสดีครับพวกเกม Black Servant นะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Hart นะก็ ตัวละครสายฟาดทุบที่เป็นตัวละครที่เลือดเยอะกับ stamina เยอะตัวดีในระดับหนึ่งนะเพราะว่า mastery ดีบวกด้วย อาจจะข้อเสียตรงอย่างเดียวที่เรื่องเกราะกับเรื่อง damage ครับเพราะว่ามัน damage มัน51กับเกราะ50เอง แต่ถ้ามองภาพรวม skill มันก็เป็น
準備はできましたか？
skill หนึ่งที่มัน burst damage ที่แรงมากๆเลยนะ
では、頑張って生き残ってください。
今度こそ私の音楽でみんなを変えてみせる。
นี้เดี๋ยวเราเล่นรูทอันนี้กันนะรูท ถ้ารูทเดิมๆอาจจะเบื่อแล้วใช่ไหม <laughs> มีรูทนี่อยู่ แล้วหาไอ โอเคเจอแล้ว อันนี้เดี๋ยวหาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ต้องการ2ก้อนนะ กินน้ำไปละไม่เป็นไร มีรองเท้าแล้วเจอรองเท้าดี ที่นี่หมดแล้วนะไอ้หนังที่นี่มี3นะ เดี๋ยวเราเล่นหาอาทิตย์
私の延長。
โอเค
誰かが死亡しました。
ไป ไม่ได้แย่
動かないで。い
อะไร
私。
โอ้โหแล้วตีติดกาโช หาเหล็ก โอเคเจอเหล็กแล้วครับ เดี๋ยวหาโซ่ถ้าเจอโซ่ก็ตอบโจทย์ ที่นี่มีโซ่อยู่นะแต่จำโซ่ไม่ได้แล้วเท่าไหร่
私。
เอาจริง
私
โอเคได้รองเท้าดีอยู่ โอ้จะเจอโซ่ป่ะเจอ อันนี้เหลือเปลี่ยนนะเพราะว่า
私
最初の禁止区域が選定されました。
いい私の演奏。
โอเค ได้สัตว์หนึ่งมาก็ happy ละ skill ไหม ไม่ skill โอเค ไม่ได้แย่ครับ มาบีละ ถ้าฆ่าได้ก็สวย
私の演奏聞いて。
ไม่ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวหาโซ่
私
อันนี้ก็กินเรื่อยๆ เย่
私の演奏聞いて。
ผมก็เป็นตัวละคร damage surprise ตัวละครตัวนี้นะ อันนี้อยากจะหาน้ำมันนะ เพราะว่าจะได้ยาเทเล็กมาด้วย เจอป่ะ ถ้าเจอก็ happy โอเค happy ละ นี่ก็เดี๋ยวหาเหล็ก แล้วก็หา โอเค หาเหล็กกับหาไอ้ซองกระสุนนะ เพราะว่าเป็นอันที่ดีอย่างหนึ่งเลย ที่คาปอันนี้มาเพราะว่า เจอไหม ถ้าเจอก็จบ
2回目の禁止区域が選定されました。
ไม่เจอ อยู่นี่
ファーストキール。
โอเคแล้วก็เดิน
わ
happy แล้ว โอเค
私動かないで。
สลัมมีเสียง เดี๋ยวรอไปโลยาเทียเล็กครับ
私の演奏聞いて。
ขอเสื้อได้ไหมเพราะว่าเสื้อโอเค
ダブルキール。
อัปเกรดไหมยังไม่อัพ โอ้ กาแฟหมดตูดแล้ว
私の
มาเอละ
動かないで。私の演奏聞いて。
โอ้โหกระเป๋าเดินทางเก่ง โอเค ขอหาหินนะ โอเค
3回目の禁止区域が選定されました。
แร่เหล็ก ไม่เจอไม่เป็นไร
私の演奏聞いて。私、言いたくしないから。
ก็ผิด งั้นเอารองเท้าขี้มา
私の演奏聞いて。
現在の生存率は50%です。
私の演奏聞いて。私の演奏聞いて。
ไมเดนโอ้โหสุดท้ายก็คราฟจนได้
トリプルキール。最終生存者3人です。
เรียบร้อย ต้องคามาเนี่ย EOD เนี่ย แต่คัน เดี๋ยวรอก่อน
動かないで。私の演奏聞いて。
โอเค
4回目の禁止区域が選定されました。
ยังไงก็ต้องคาครับจริงๆ ส่วน ยังเปิดอยู่ โอเคเจอแล้วครับ ก็กินอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปท่าเรือแล้วก็ไปหา ของที่เหลือให้หมด จบงั้นก็ต้องคราฟ EOD เพราะว่าคนคนนี้เขาเล่นเล่นแท็บ โชคดีที่ยังมีอาหารอยู่ แค่โชคช่วยฮะ
最終生存者2人です。
เจอคอนเมื่อกี้ลืมเก็บ ไม่เป็นไร
いわ
คิดว่าเขาน่าจะหากิ่งไม้ทำไม้เล่นอีกรอบหนึ่ง แต่แค่สมมติฐานเฉยๆนะ
5回目の禁止区域が選定されました。
わ
มีไหม <coughs> ที่เหี่ยวยังไม่ตายนะ โอเคเจอแล้ว ต้องทำอาวุธนั่นแหละ โอ้กล่องพยาบาล2อัน อุโมงค์ก็กำลังจะปิด อาจจะต้องกินเลยนะฮะงั้นนะ คิดว่าถ้าหาดินปืนได้ก็จะดีมากๆ เจอไหม เจอแต่ว่า เอาหินมาก่อนก็ได้
6回目の禁止区域が選定されました。
ได้ของ อาวุธนี้ก็ดีนะครับ ไม่ได้แย่นะ
私の演奏
อุ้ย
聴いて。
โอ้ย แล้วเราก็ไวเกิน
はっ。
มาดับเบิลเอ็ดแล้ว
私の演奏聞いて。
ไอ้
私、はい。
104
動かないで。
จะบอกอาหารเหล็ก
7回目の禁止区域が選定されました。
痛くしないから。
จบไป
ペンタキール。
โอเค เขา เรียกว่าทำ EOD ทันอยู่ ตัวละครตัวเนี้ยเลือดเยอะมากเลยนะ จริงๆนะสำหรับฮาร์ด ถือว่า มีดีตามสถานการณ์นะครับ แต่ก็อย่างว่า มันถ้าผม craft ไอชุดเลือดก็ได้นะ ถ้า craft ชุดเลือดก็จะเป็น280 กว่า ก็เลยบวกตั้ง50อันนี้แต่ว่าถ้ามองในแง่นึงคือยังไงก็ต้อง craft ชุด EOD เพราะว่าโดน damage ครึ่งหนึ่ง 50% ยังไงเขาก็เล่น trap แล้วฮะจริงๆ แต่ก็อย่างว่าครับ ถ้าเล่นไอซอนสาย combat อะเล่น balance หน่อยๆ ไม่ต้องเล่น trap จ๋าๆตีเก็บมาร์ด้วยอะไรด้วยจะเก่งมากๆเลยนะ แต่พอถ้าเล่น trap จ๋าไปอะเล่นแต่ trap ใหญ่ มันก็ดีนะจุดหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องลองกลับกันอีกรอบหนึ่งคือ ถ้าหากว่าเรามี damage อะแล้วเราวาง trap อะแล้วเราตีอะอย่างน้อยๆ damage burst สูง แล้วเราก็ตี damage แรงอีก ก็เก่งมากๆตัวนี้ ส่วนฮาร์ดเป็นตัวละครที่เลือดเยอะ stamina เยอะ
もう演奏を聴いてくれる人がいない。
มีดีตรงที่กด skill แล้วก็ mastery ดีบวก แต่ข้อเสียมีใหญ่ๆ จะมีแค่จุดๆเดียวคือเรื่อง damage กับเกราะอาจจะต่ำ เพราะขนาด ถ้าได้อาวุธทองก็ยังไม่ถึง 300 เลย ถูกปะล่ะ แต่เสียดายเคที่เหยียบแท็บเรียบร้อย หนักหนักเลยเคที่ ส่วนอายะเล่นปืนนี้ไม่ได้ไปปืนม่วงต่อ คิดว่าเล่นปืน ถ้าหากมองในแง่หนึ่งคือปืนเนี้ย ก็เล่นไปถึงอาวุธ tier ม่วงได้นะ เพราะว่า มันก็เหมือนกับอาวุธสายหมัดนั่นเองปืนอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่าครับ เพราะว่าชุดยังไม่พร้อม มันตัวละครอายะเนาะ ส่วนเคที่คือเขาทำชุด full หมดแล้วนะ จริงๆ มีกันอันนี้ด้วย แข่งกันระยะใกล้ ผมก็โดนเหยียบปุ๊บผมก็ต้องรีบไปแก้เกมโดยต้องไปทำแท็บ กันแท็บเลย ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเล่นสายตี ไม่ใช่ เขาไม่เล่นสายตี เขาเล่นสายนั่นเลย เขาเล่นสายแท็บจ๋า แล้วพอมันไปเล่นสายแท็บจ๋า มันก็มีความลำบากลำบนนิดนึง ถ้ามาร์ท ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขามาร์ท A บวกหรือไม่ก็ S อ่ะ จะเก่งกว่านี้เยอะ แต่ก็อย่างว่าครับ เพราะว่าเขาเรียกว่า โดนผมตี tier 100มีไอเนียรีนอะ แล้วสัตว์เขาก็ไม่ได้เยอะด้วย ผมก็ได้สัตว์เยอะ แล้วก็ เรียกว่ามาร์ทเอสไว ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีในระดับหนึ่ง
私の歌を
เพราะว่าเลือด
みんなに聴かせる機会ですね。
มีตั้ง234ถือว่าดีมากนะ stamina ก็เยอะ mastery ดีบวก แค่ต่างกันแค่ damage เฉยๆกับเกาะ แค่นั้นแหละฮะ ส่วนจุดเด่นของตัวละครตัวนี้จะเป็นอันนี้ มีโซนนี่สันติภาพทำให้ฝ่ายตรงข้าม แล้วเราไม่สามารถเข้าสู่ battle หรือเข้าสู่โหมดต่อสู้ได้ ก็คือเราจะเดินเก็บของแบบว่า ฝ่ายตรงข้ามไม่เจอเราแน่ๆ กับเราก็ไม่เจอฝ่ายตรงข้ามเหมือนกัน เป็นเวลา 20 วิ ถือว่าเป็น skill safe zone ที่ดีในการรักษาการบาดเจ็บเลยก็ใช่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ส่วน skill ต่อมาเป็น skill จุดเด่นของฮาร์ดนะ skill นี้โจมตีด้วยความเสียหายเพิ่มเติมจาก 40% ของอาวุธ ของอีกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ ยิ่ง อีกฝ่ายอาวุธติดลบมากเท่าไหร่ damage ก็จะเพิ่มมากเท่านั้น สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามอาวุธทื่อ -1 ก็บวก3 อาวุธทื่อ -2 ก็เพิ่ม damage 6 หน่วย แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามอาวุธร้าวก็ทำลายทิ้งเลย เป็นตัวละครที่ทำลายอาวุธที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่งของ damage 50 นะ 50% ของ damage อาวุธของฝ่ายตรงข้ามนะ แต่มันคือ damage 40% ถ้า 50 ก็จะโดนไปเยอะอยู่นะ ของการโจมตีปกติอ่ะ แต่ยังไงก็แรงครับ อยู่ๆ burst มา สมมติคุณตีทีละ 50 คุณกด skill ทีม 80 เลย เป็นตัวละครที่คาดเดา damage skill ไม่ได้ เพราะว่ายิ่งคุณต้องไปดูอาวุธหรือเปล่า ก็อาจจะใช่ส่วนหนึ่ง อยู่ๆ damage อาวุธก็เด้งขึ้นมาเลย ถ้าคุณอาวุธ ของคุณติดลบนะ โอเค เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ